ทุกความคิดทุกคำพูดคือเมล็ดพันธุ์แห่งการเสกสร้างชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานั้นอยากที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะ มีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ความคิดและคำพูดของเรานั้นโคตรสำคัญมากๆ ดังนั้นเราควรที่จะ นึกก่อนพูดเสมอ หรือ จับตัวเองให้ได้เสมอก่อนที่เรานั้นจะคิดอะไรนะคะ เพราะธรรมชาติของจิตเราค่ะ เขามักพาเราไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ จิตของเราก็เหมือนกับลิงนั่นแหละค่ะนะคะ ที่เขานั้นซุกซน วิ่งเล่นนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายไปนู่นไปนั่นไปนี่นะคะ วันวันหนึ่งเราคิด 60,000 70,000 เรื่อง นะคะ คิดเรื่องนั้นไปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มันยากที่จะ เทรนตัวเราเอง เทรนจิตตัวเราเองจับมานะคะ จับมาใส่กระด้งใช่ไหมจับมาจับจิตของเราให้รู้สึก ให้เทรนตัวเองไปในทิศทางที่เรานั้นอยากจะไป ทิศทางที่เรานั้นอยากจะเสกสร้างชีวิตของเราค่ะ วันนี้จากคนที่เชื่อยากนะคะ เชื่อโคตรยาก วันนี้เรามาแบ่งปันนะคะ จากคนที่เชื่อยากและโคตรที่จะไม่มั่นใจในตัวเราเอง นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าคุณอยากที่จะเป็นคนที่มีความ สำเร็จได้ แม้วันนี้มันจะไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่จะว่าเป็นคฤหาสน์หรือเป็นรถหรูนู่นนั่นนี่ใดๆก็แล้วแต่ แต่ชีวิตของเรามันก็ดีขึ้นกว่า แต่ก่อนที่เราไม่มีบ้านถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคือถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จจริงๆ เราจะต้องพึงระวังกับทุกความคิดทุกคำพูดของเรา กลั่นกรองมันออกมาดีๆ เทรนตัวเราเองนะคะ แน่นอนที่สุดแรกๆมันยากอยู่แล้ว แต่เราจะต้องฝึกต้องฝืนต้อง หมั่นดึงตัวเรานั้นเข้ามาสู่เส้นทาง กรอบเข้ามาสู่เส้นที่ว่าเราจะไปสู่เส้นชัยยังไงให้ได้ไวที่สุดนะคะ จากที่เป็นคนที่คิดลบ คิดโน่นคิดนี่คิดเยอะคิดแยะมากมายใดๆก็แล้วแต่ วันนี้คุณจะต้องค่อยๆเทรนตัวคุณให้อยู่ในพลังงานบวกๆและพูดเลือกพูดเลือกใช้คำพูดเฉพาะคำพูดที่จะส่งเสริมเรา อย่างเมื่อก่อนเราจะชอบพูดว่าเงินหายาก เราก็เปลี่ยนเป็นเงินหาง่าย เงินหาโคตรง่ายเลย ใดๆก็แล้วแต่ค่ะ แน่นอนที่สุดเราจะยังไม่ได้เชื่อ 100% ในทีเดียว แต่เมื่อคุณจับตัวเองได้ จับจิตตัวคุณกลับมา และบอกว่าเงินมันหาง่ายนะคะ และสังเกตทุกๆหลักฐานของความเป็นไปได้ อย่างสมมุติว่า อุ๊ย เราได้เงิน เราขายสินค้าได้ เห็นไหมล่ะเงินหาง่าย หรือแฟนโอนเงินให้ หรือใดๆก็แล้วแต่ค่ะ คิดเข้าข้างตัวคุณเอง คิดเข้าข้างตัวคุณเองเพื่อที่จะเทรนตัวเรานั้นไปสู่จุดมุ่งหมายและเป้าหมายนะคะ เมื่อเรามีพลังจิตที่เข้มแข็งและพลังจิตของเรามันนิ่งนะคะ เมื่อพลังจิตของเรานิ่งเรา ฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกฝนเมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ จิตของเราจะจับตัวเองได้ทันที เมื่อเรารู้สึกว่าเราจะ เอ๊ะ จะแวบไปคิดลบอีกแล้ว หรือจะแวบไปนินทานู่นนั่นนี่ใดๆก็แล้วแต่ พลังงานเหล่านั้นค่ะ คือพลังงานของคลื่นต่ำ ตราบใดก็ตามที่คุณมีคลื่นที่ต่ำๆ มันไม่สามารถที่จะดึงดูดไปสู่ vortex ได้นะคะ ไปสู่ vortex คือไปสู่เวิ้งของจักรวาลนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดคือนำตัวคุณนั้นเข้าไปสู่คลื่นที่สูง และทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกว่าเป็นคลื่นเดียวกัน ฉันโคตรมั่งคั่งเหลือเฟือ เมื่อไหร่ที่คุณทำได้ เมื่อไหร่ที่คุณยกคลื่นของตัวเอง ยกจิตของตัวคุณให้สูงขึ้นเทียบเท่ากับจักรวาล คลื่นของ vibration ของจักรวาล นะคะ เมื่อนั้นคุณจึงจะสามารถที่จะดึงดูดอะไรก็ได้โคตรง่ายนะคะ วันนี้ พึงระวังทุกความคิดทุกคำพูดของคุณ ให้อยู่ในพลังงานบวกๆคลื่นสูงๆ อยากที่จะสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ แพรทำได้ทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน จากคนที่เชื่อโคตรยาก จากคนที่คิดลบเยอะแยะมากมาย จากคนที่ไม่เคยให้กำลังใจตัวเอง และฟังแต่คนอื่น วันนี้เรายังสามารถที่จะมีความคิด ยึดมั่นถือมั่นสู่ความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกได้ เทรนตัวเราเองค่ะ วันนี้ แน่นอนที่สุดค่ะ แม้จะยังไม่มีใครที่จะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับตัวเรา แต่ตัวเราเองนี่แหละคือคนที่ให้กำลังใจกับตัวเราได้ดีที่สุดมากกว่าคนอื่นอีกนะคะ